ครับเครื่องบินสอง channel จากรถกระป๋องอีกลำนะฮะ ลำนี้ก็ โครงไม้บาซ่านะครับนะฮะ โครงไม้บาซ่านะครับ แล้วก็บุด้วยพลาสติก เป็นพลาสติกนะฮะไม่ใช่กระดาษ พลาสติกแต่ตรงเนี้ยฮะตรงแผ่นแผ่นหางเป็นกระดาษเพราะว่าผมจะต้องใช้กาว ติดนะฮะ แล้วก็การทำงานเหมือนเดิมนะครับ ผมใช้ขับหลังนะครับ นี่ก็คือบังคับเลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ครับเลี้ยวขวา ซ้ายขวา แล้วก็ ขับหลัง pressure นะฮะ กดไปข้างหน้านะครับก็ หมุนทางเดิม กดไปข้างหลังก็ หมุนทางเดิมทางเดียวกันนะครับ ก็ทำให้มันเบานะฮะ เพราะว่า จากการที่ลองเล่นมาแล้วเนี่ย เครื่องบินที่ทำจากไม้ มันจะคง รูปมากกว่า จากการทำด้วยโฟมนะครับ แต่นั่นหมายความว่า เราต้องมีทักษะในการบินพอสมควรแล้วนะฮะ นะครับเดี๋ยวว่างๆก็คงจะไปทำการบินที่ต่างจังหวัด ก็ลองดูนะครับจะบินขึ้นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงตรงแผ่นหางด้านหลังนะครับ แผ่นหางด้านหลังแป๊บนึงว่างก่อน นะครับสีเดียวซ้ายนะฮะ นี่ฮะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายนะฮะเลี้ยวขวา พาเชอร์นะครับ นี่ฮะ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ